ตอนที่ 2740 อารมณ์ที่แปลกประหลาด เดิมทีแฮนเซ่นเคยคิดว่ากำแพงโบราณน่าจะเป็นสถานที่มหัศจรรย์ แต่เหนือความคาดหมายของเขา กำแพงโบราณเป็นเพียงกำแพงหินของภูเขาธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษนอกจากมีภาพแปลกๆมากมายอยู่ในนั้น และภาพเหล่านั้นก็มีความแปลกประหลาดมากเช่นกัน แฮนเซ่นคิดว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังเหล่านั้นเป็นผลงานของศิลปินแนวนามธรรม แม้แต่ภาพวาด เมื่อแฮนเซ่นมาถึงหน้ากำแพงโบราณ เขาก็เห็นเผ่าเวรี่ไฮหลายคนอยู่หน้ากำแพงภูเขา พวกเขานั่งและยืนขึ้น หรือจ้องไปที่กำแพงโบราณ หรือมองลงไปและคิดว่าพวกเขาทั้งหมดน่าจะอยู่ในภาพของกำแพงโบราณนั้น ในบรรดาเผ่าเวรี่ไฮนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นยอดฝีมือ ฮานเซ่นพูดในสิ่งที่เขาต้องการจะพูด แต่เขาถูกหลิงหลิง จากตอนที่ 2738 นะคะ ขอเปลี่ยนชื่อจากหลิงหลงเป็นหลิงหลิงนะคะ แต่เขาก็ถูกหลิงหลิงสั่งห้ามก่อน ซึ่งบ่งบอกว่าเขาไม่ควรพูดคุย แฮนเซ่นทำได้เพียงสังเกตภาพจิตรกรรมฝาผนังต่อไป เมื่อมองไปที่หลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อ ดูการแสดงออกของคนเผ่าเวรี่ไฮ ฉันรู้ว่าต้องมีการลงโทษของเผ่าเวรี่ไฮมากมายที่นี่ ดังนั้นหลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อไม่เต็มใจที่จะพูด เพราะกลัวว่าจะรบกวนพวกเขา ไม่มีอะไรจะพูด หานเซินเริ่มดูภาพบนกำแพงโบราณ ส่วนหลิงหลิงและหลี่เค่อเอ๋อก็ดูภาพเช่นเดียวกับหานเซิน เมื่อพวกเขารู้ตัว พวกเขาก็สามารถรับรู้ความรู้สึกของฮันเซินได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม ฮันเซินไม่ใช่เผ่าเวรี่ไฮ ท้ายที่สุดมันเป็นแค่หนอนไหมของพวกเขา เป็นไปไม่ได้ที่เผ่าเวรี่ไฮจะให้แฮนเซินดูภาพบนกำแพงโบราณ เนื่องจากกำแพงภูเขาทั้งลูกเต็มไปด้วยรูปภาพขนาดใหญ่ไม่สามารถจินตนาการได้ ฮันเซินต้องการค้นหาจุดเริ่มต้นของภาพและความหมายของภาพ แต่เขาดูอยู่พักหนึ่ง เขาไม่แน่ใจว่าจุดเริ่มต้นของภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้คือที่ไหน ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่แปลกประหลาดนี้ไม่มีเงื่อนงำใดๆเลย และเป็นภาพนามธรรมต่างๆ ที่ผสมกันกลายเป็นภาพที่แปลกตาไม่มีหัวและหาง เป็นการยากที่จะดูว่ามีความหมายอย่างไร ถ้าไม่ใช่ลายเส้นเหล่านั้นจะให้ความลึกลับ และฮันเซ่นคิดว่ามันเป็นภาพที่ไร้ความหมายของเด็กๆ หลิงหลิงรู้สึกถึงความคิดของฮันเซ่น หลิงหลิงลดเสียงลงและกระซิบกับฮันเซ่น ไม่มีใครรู้ว่าภาพวาดเริ่มต้นที่ใด และไม่มีใครรู้ว่าภาพวาดคืออะไร เริ่มต้นด้วยแนวคิดศิลปะ ฮันเซ่นพยักหน้าแต่ไม่พูดอะไร เนื่องจากเขามองไม่เห็นเบาะแส เขาจึงติดตามความประณีตและไปดูแนวความคิดทางศิลปะต่อไป ความคิดทางศิลปะของฮันเซ่นไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้แข็งแกร่งทั่วไป หลังจากดูอย่างถี่ถ้วนสักพัก เขาก็พบว่าลายเส้นของภาพจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้ถูกสลักด้วยนิ้วมือของเขา และความคิดทางศิลปะนั้นมีการประดิษฐ์ตัวอักษร ความสง่างามได้รับการขัดเกลาและแนวคิดทางศิลปะนั้นมีความแปลกมากๆ แม้ว่าบางคนจะไม่แน่ใจว่านี่คือความคิดทางศิลปะแบบไหน แต่ก็ไม่ยากที่จะเห็นว่าเป็นความคิดทางศิลปะระดับสูงของการวาดภาพที่น่าตกใจจริงๆ ความคิดทางศิลปะของฮันเซ่นนั้นสูงมาก อย่างไรก็ตาม แนวความคิดทางศิลปะของเผ่าเวรี่ไฮนั้นเป็นเพียงผิวเผิน ฮันเซ่นไม่ได้รีบเร่งที่จะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับแนวคิดทางศิลปะ แต่เดินไปตามกำแพงภูเขา ก่อนอื่นเขามองไปที่ม้วนหนังสือขนาดใหญ่ จากนั้นก็ถอยกลับไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่ว่าคุณจะมองยังไง มันก็ยากที่จะเข้าใจว่าภาพวาดนี้คืออะไร และคุณไม่สามารถหาเบาะแสได้ หรือคุณสามารถเริ่มต้นแนวความคิดทางศิลปะของเผ่าเวรี่ไฮเท่านั้น ความคิดทางศิลปะเป็นเพียงเศษซากของบรรพบุรุษของเผ่าเวรี่ไฮ เมื่อใช้พลังของตัวเอง มันไม่จำเป็นต้องเป็นความหมายที่แท้จริงของภาพวาด ฉันต้องการไขความลับของภาพวาด ฉันกลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจแนวความคิดนี้ แต่ฉันไม่เข้าใจความลับในภาพวาด ตราบใดที่ฉันเข้าใจแนวความคิดทางศิลปะของเผ่าเวรี่ไฮ มันก็เป็นการเก็บเกี่ยวที่ดี ฮันเซ่นสงบลงและศึกษาแนวความคิดทางศิลปะเหล่านั้นอย่างรอบคอบ แนวความคิดทางศิลปะนี้ทำให้ฮันเซ่นรู้สึกประทับใจครั้งแรกที่เขาเดินเข้าไป พอเขาเดินเข้าไปลึกๆ ก็รู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ และไม่สามารถทำตามอารมณ์ต่อไปได้ ความรู้สึกนี้เหมือนคนชอบอ่านหนังสือที่จู่ๆก็เจอนิยายที่ชอบ ฉันไม่อยากหยุดอ่าน ฉันแค่อยากสำรวจมันตลอดเวลา และอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ความประทับใจที่สองคือคำพูดแปลกๆ อารมณ์ทั่วไปจะมีธีมเช่น สวรรค์และโลก ของแฮนเซ่น ธีมคือทุกสิ่งในโลกเป็นตัวหมากรุก อย่างไรก็ตาม แนวความคิดทางศิลปะในภาพวาดนี้ไม่เป็นเช่นนั้น หากความคิดทางศิลปะของคนธรรมดาเป็นเหมือนต้นไม้หรือแม่น้ำ ความคิดทางศิลปะในภาพวาดนี้ก็คือภาพที่มีความยาว 1,000 ไมล์ แนวความคิดทางศิลปะในภาพแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือน้ำ เมฆหรือโคลน ศาลาหรือดอกไม้และนก และการเปลี่ยนแปลงแนวความคิดทางศิลปะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกอยู่ในหัว เส้นทุกเส้นเต็มไปด้วยความแปลกประหลาด ทำให้ยากที่จะคาดเดาว่าอารมณ์ในภาพถัดไปคืออะไร ไม่น่าแปลกใจเลยที่หลิงหลิงกล่าวว่า ความคิดทางชีววิทยาใดๆของกำแพงโบราณจะได้รับประโยชน์อย่างมาก ความคิดทางศิลปะข้างต้นนั้นครอบคลุมทั้งหมด สิ่งมีชีวิตใดๆที่บ่มเพาะความแข็งแกร่งอื่นใดสามารถค้นพบแนวความคิดทางศิลปะที่ตรงกับพันธุกรรมของมันเองได้ ไม่น่าเชื่อจริงๆ แฮนเซ่นสงสัยมากว่าอัจฉริยะคนไหนเป็นบรรพบุรุษของชนเผ่าเวรี่ไฮ และเขาสามารถวาดภาพดังกล่าวได้ด้วยความแข็งแกร่ง ถ้าไม่ใช่สำหรับเผ่าเวรี่ไฮ จริงอยู่ว่ากำแพงโบราณนั้นถูกวาดโดยคนคนเดียว แฮนเซ่นสงสัยมากว่าจริงๆแล้วภาพวาดนี้จะประกอบด้วยปรมาจารย์หลายคน มิฉะนั้นคนคนหนึ่งจะเชี่ยวชาญระดับโลกได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้ไม่สอดคล้องกับสามัญสำนึก แม้แต่แฮนเซ่นที่คุ้นเคยกับการเรียนรู้มามาก ก็สามารถไปตามทางของตัวเองได้และไม่สามารถเข้าใจโลกได้ ถ้ามันถูกวาดโดยคนคนเดียวจริงๆ แล้วพรสวรรค์ของเผ่าเวลี่ไฮรุ่นก่อนก็น่าทึ่งมาก แฮนเซ่นชื่นชมขณะดู แฮนเซ่นมองอดีตด้วยภาพวาดเดียวแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเรียนรู้ทั้งหมดในครั้งเดียว แต่ก็มีประโยชน์มากที่จะรู้สึกถึงแนวความคิดทางศิลปะที่แตกต่างกัน และปรับปรุงวิสัยทัศน์และระดับของตนเอง เมื่อมองไปที่มัน แฮนเซ่นรู้สึกประหลาดใจและขนลุกไปทั้งตัว เพราะอารมณ์ที่แปรปรวนและแปลกประหลาดเกินไป ซึ่งทำให้แฮนเซ่นต้องสำรวจและรู้แจ้งอยู่ตลอดเวลา และเหมือนมีแรงกดดันทางอารมณ์ที่มากเกินไป แฮนเซ่นก้าวไปทีละก้าว และแทบจะทำให้ความเชื่อมั่นของเขาสั่นคลอน มันเหมือนกับบัณฑิตวิทยาลัยที่เพิ่งเรียนจบ และมีบริษัทใหญ่บางแห่งได้ส่งหนังสือเชิญ กล่าวว่า มาหาฉันในฐานะทนายความ ทนายความจะเก่งและทำเงินได้มากมายอย่างไร อีกคนหนึ่งบอกว่า มาหาฉันในฐานะหมอ แล้วหมอจะมีชื่อเสียงและโชคลาภได้อย่างไร ทุกอย่างตรงนี้มองดูเป็นเรื่องง่ายจนลืมความเป็นตัวเองไป